เจ้าหนี้ทั้งหลายในระบบธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยเขาอยากให้คุณอยู่ในระบบของเขาให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ผมมักจะบอกเสมอว่าเราเนี่ยเป็นเพียงแค่นะ ผมเคยยกตัวอย่างนะเป็นเหมือนกับอ้อยเคยกินไหมอ้อยสมัยนี้ไม่ค่อยมีขายแล้วที่เป็นรถเข็นน่ะอ้อยแล้วมันก็มาหั่นหั่นหั่นเป็นท่อนๆอ่ะคุณก็เคี้ยวอ่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็ดูดน้ำจุ๊บจุ๊บจุ๊บจนน้ำแม่งหมดแล้วคุณก็คายทิ้งอ่ะนั่นแหละเหมือนกันนะคุณเป็นอ้อยแค่ชิ้นหนึ่งแค่นั้นแหละเมื่อไหร่ที่เขากินเคี้ยวจนน้ำมันไม่เหลือแล้วอ่ะมันไม่เหลือความหวานของน้ำแล้วเขาก็คายคุณทิ้งนะครับคุณจ่ายหนี้เขาไปเรื่อยๆจนเขาสูบเลือดสูบเนื้อคุณจนจบ ทรัพย์สินมีเท่าไหร่ขายจนจนใช้หนี้หมดหรือไม่หมดก็ตามเขาก็ขายทิ้งนะถ้ายังสูบจนหมดแล้วยังไม่หมดหนี้เขาก็ฟ้องคุณต่อแต่ถ้าสูบจนหมดแล้วคุณหมดหนี้ดีก็คุณก็เขาก็ปล่อยคุณไป <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าคุณจะคิดวิธีรอดแบบเดิมๆเนี่ยเลิกฝันบอกเลยว่ามันไม่ work นะครับเพราะคุณกำลังใช้เครื่องมือของระบบที่มันออกแบบระบบมาให้คุณเป็นหนี้คุณไปใช้เครื่องมือของเขาไม่มีทางจบ นะครับ